ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันในรายการสู้เพื่อบ้านเมืองนะครับ คืนวันอาทิตย์วันนี้ ยี่สิบแปด ใช่ไหมฮะ เมษายน ท่านผู้ชมครับอาจจะรู้สึกเห็นหน้า ผู้ดำเนินรายการ <laughs> เขียนชื่อผมเสร็จแล้วก็เขียนต่อว่าเป็นผู้ดำเนินรายการน่าจะรู้สึกแปลกๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องแปลกแล้วครับเพราะปกติถ้าเห็นกันพบกันนะครับสิบสามสยามไทยเนี่ยโดยทั่วไปก็เดือนหนึ่งประมาณสักสองครั้งนะครับโดยเฉลี่ยนะ แล้วก็พบกันในฐานะที่เป็นวิทยากรนะรับเชิญหรือว่าเป็นผู้ร่วมในรายการ แต่วันนี้นะครับก็คงจะทำหน้าที่ต้องบอกกับท่านผู้ชมเลยนะครับว่าเป็นทั้งสองหน้าที่เลยครับ เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับพร้อมๆกับเป็นวิทยากรในรายการ แล้วก็เป็นผู้ตั้งคำถามเองแล้วก็จะตอบคำถามเอง เป็นผู้ตั้งข้อสังเกตเองและก็แสดงความคิดเห็นเองนะครับสาเหตุเพราะว่าต้องเรียนว่าพอดีคุณทศพลนะครับแก้วที่มาเนี่ยนะปกติ จะรับผิดชอบในการเป็นผู้ดำเนินรายการในวันอาทิตย์นะครับแต่วันนี้ทางสถานีแจ้งว่าคุณทศพลไม่ค่อยสบายนะครับ ถ้าจะเดินทางไกลจากจังหวัดราชบุรีนะครับมาถึงนี่ขามาคงจะไม่เป็นไรท่านผู้ชมฮะแต่สงสารขากลับนะครับ <laughs> เกิดว่าไข้ขึ้นสูงช่วงกลับจะยุ่งกันใหญ่อันตรายนะครับก็เก็บไว้นะเก็บคนดีๆมีความรู้ความสามารถไว้ในโอกาสที่เหมาะสมกว่านี้ วันนี้ <coughs> ก็ไม่เป็นไรครับพบกับผมแล้วกันนะครับพิเชษฐ์พัฒนาโชติ แต่ท่านผู้ชมครับอย่างไรก็ตามนะ ผมก็ไม่ได้เตรียมรายในในรายละเอียดนะครับเนื้อหาที่จะมาในรายการมากนักเพียงแต่ว่าเตรียมประเด็นที่จะมาพูดมาคุยนะครับอาจจะคิดว่าร่วมกับคนอื่นหรือเปล่าแล้วคุณทศพลเตรียมประเด็นหรือเตรียมคำถามอื่นๆไว้นะครับถ้าจะบกพร่องผิดพลาดประการใดนะครับก็ ผมอย่าโทษผมแล้วกันนะโทษคุณทศพลแล้วกันที่ไม่สบายวันนี้ ครับ <laughs> ท่านผู้ชมครับ <coughs> รายการสู้เพื่อบ้านเมืองก็จัดกันตั้งแต่นะครับ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับแบบผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนผู้ดำเนินรายการนะครับ แล้วก็จริงๆเดิมเนี่ยนะครับประมาณสองชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครึ่งแต่ว่าช่วงนี้ก็คงจะชั่วโมงเดียวท่านผู้ชมครับ นะโชคดีที่คุณทศพลไม่สบายในช่วงที่จัดแค่ชั่วโมงเดียวนะเพราะว่าสองทุ่มก็จะไปพบกับพี่น้องประชาชนนะ การเดินทางไกลเพื่อการกู้ชาตินะครับที่ลำตะคองนะ ผมก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนสองครั้ง <coughs> แต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นเวทีกันที่ลำตะคองนะครับ เพราะว่าคิดว่าอย่างไรเสียนะ ออกรายการที่นี่พี่น้องที่นู่นก็คงจะจะได้ฟังได้ได้ยินกันอยู่นะครับ ก็คงจะหาโอกาสนะครับบางทีไปโคราชนะครับ ช่วงเวลามันไม่เหมาะมันไม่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 แมทช์โทษนะครับมันไม่มันไม่ลงตัวนะกับการที่ได้ไปพูดไปคุยกับพี่น้องที่ลำตะคองนะครับและไปขึ้นเวทีที่นั่นนะครับผมไปช่วงกลางวันบางทีไปตอนเช้าบางทีไปตอนบ่ายนะครับ ก็พี่น้องกำลังพักผ่อนก็ได้พูดคุยกับ พี่น้องบางส่วนนะครับที่รู้จักสนิทสนมกันก็ยังไม่ได้เจอกันในส่วนของทั้งหมด แต่ว่าทราบว่าช่วงนี้นะครับอยู่กันเยอะมากนะครับเห็นว่าเริ่ม ห้าพัน คนนะ ก็เรื่อง ห้องน้ำห้องท่านะครับเห็นท่านสวสมบูรณ์ทองบุราณบอกว่าไม่ค่อยสะดวกนักนะครับก็ได้ประสานไปแล้วครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าณเวลานี้เป็นอย่างไรนะครับก็เป็นการช่วยประสานไปนะครับ เอ่อเอาละครับท่านผู้ชมครับ สู้เพื่อบ้านเมืองนะครับภาระหน้าที่ภารกิจของแต่ละคนของแต่ละท่าน ก็ดำเนินการต่อกันไปนะครับ ผมอยู่ทางนี้ก็มีข่าวสารมีเรื่องราวต่างๆก็จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง นะครับ ทางลำตะคองนะครับก็มีเรื่องราวที่ได้เรียนรู้ได้ฟังได้หล่อหลอมนะครับแล้วก็ได้ซึมซับในเรื่องของจิตวิญญาณของการต่อสู้นะครับ คิดว่าคงจะมีกำลังใจซึ่งกันและกันนะฮะอยู่ก็ไม่ว่าอยู่ตรงไหนท่านผู้ชมครับ ภารกิจอันหนึ่งของพวกเราก็คือการสู้เพื่อบ้านเมืองนะครับ สู้เพื่อบ้านเมืองสู้อย่างไรนะครับมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างมีความคิดเห็นอย่างไรแล้วอยากจะไปในทิศทางไหนอย่างไรนะครับความจริงมันก็มีข่าวสารอยู่อยู่หลายข่าวสารเหมือนกันนะฮะที่ ที่น่าจะมาพูดมาคุยแต่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนะครับไม่ว่า สิบสาม สยามไทยหรือช่องสถานีช่องอื่นๆก็ตามเนี่ยนะครับก็คงจะได้รู้ข้อมูลข่าวสารมากพอสมควรบ้างแล้วล่ะนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงในเรื่องของความเห็นเรื่องของการวิเคราะห์เรื่องของการคาดการณ์ในแต่ละเรื่องนะครับก็อาจจะมีมุมมองที่ต่างกัน อาจจะเห็นต่างกันแล้วก็รู้สึกต่างกัน แต่อย่างไรก็ตามครับข่าวสารอีกข่าวสารหนึ่งที่อาจจะอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ เ เข้าใจว่าคงจะไม่มีกี่สักกี่สถานีนะครับที่ได้เอาเรื่องนี้จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหรือว่าเป็นการแจ้งข่าวนะครับ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับวันที่ยี่สิบห้า เมษายน ก็มีคนแปดคนนะมีผมเป็นหนึ่งในแปดนั่นด้วยมีท่านสมบูรณ์ทองโบราณนะชูชาติศรีสังอัญชลีไพรีรักษ์นะครับสำราญรอดเพชรนะ แล้วก็ใครอีกอะสมศักดิ์โกไสยสุขนะ แล้วก็ยังมีน้องจอยศิริลักษณ์นะครับผ่องโชคนะเราก็ไปที่ศาลอาญากัน ไปที่ศาลอาญานะครับอ๋อยังมีผู้พันจอดอีกคนหนึ่งนะครับไปที่ศาลอาญาไปรับทราบข้อกล่าวหา ในคดีที่ เขากล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อการร้ายนะครับแล้วก็ยึดสถานีสนามบินนะทั้งสุวรรณภูมิแล้วก็ดอนเมือง ก็คดีนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยร้อยร้อยแปดสิบกว่าคนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ทยอยนะทยอยไล่ฟ้องไล่ประกันตัวไปชุดละยี่สิบคนโดยประมาณยี่สิบคนยี่สิบคนของผมนี่เป็นชุดสุดท้าย นะแล้วก็ ในวันจันทร์ก็คือวันพรุ่งนี้นะ วันพรุ่งนี้ยี่สิบเก้าเมษายนเนี่ยนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบหรือหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยนะครับก็จะไปที่ศาลนะครับ จะมีสองคดีในวันพรุ่งนี้ก็คือคดี คดีสนามบินและคดีสภานะครับเขาก็บอกว่าเราปิดสนามบินบอกว่าเราปิดสภานะครับปิดสนามบินปิดสภายังไม่ว่าแถมผู้ก่อการร้ายเข้ามาด้วย <laughs> นะครับก็ในกระบวนการการยุติธรรมนะครับเราก็เคารพตรงนี้นะก็ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยในกรณีเรื่องของกระบวนการยุติความยุติธรรมที่ว่านี่นะครับปรากฏว่าเออนี่ภาพนี่ก็เป็นเมื่อวันพฤหัสนะฮะวันพฤหัสเนี่ยสีส้มนั่นอัญชลีชัดเจนเลยนะครับ กางเกงคล้ายๆกับโปรงสีน้ำเงินข้างหลังนั่นนั่นน้องจอยนะครับ แล้วก็ข้างหน้านะครับ เคราแบบนี้หนวดแบบนี้ไม่ต้องบอกนะว่าเป็นใคร <laughs> สมศักดิ์โกไสยสุขนะครับฮะนั่นสสท่านสสสุชาตินะครับเดินคุ้มกันน้องจอยนะ <laughs> ก็ นี่ก็เป็นวันเมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบห้านะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะไปกันอีกรอบหนึ่งนะครับทั้งหมดนะ รอบวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยอย่างที่เรียนแล้วว่าจะเป็นสองคดีนะครับ สองคดีทั้งเรื่องปิดสภาด้วยนะครับแล้วก็เรื่องปิดสนามบินนะฮะ ก็อย่างไรก็ตามนะในกรณีที่พวกเราเนี่ยนะครับก็เราก็บอกว่ากระบวนการการกระบวนการยุติธรรม หลักการปกครองนะ หลักความเป็นธรรม หลักธรรมาภิบาล ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย มันเรียกว่าระบบกระบวนการยุติธรรม เป้าหมายสูงสุดของกระบวนการยุติธรรมก็คือเพื่อประโยชน์สุขของของคนส่วนใหญ่ของคนส่วนรวมก็คือประโยชน์สุขของมหาชน จำได้นะครับว่าในช่วงที่ วันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับได้ขึ้นครองราชย์นะครับ สิ่งที่พระองค์ทรงตรัสกับคนไทยทั้งประเทศในช่วงนั้นก็คือบอกว่า เราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ต้องสังเกตนะครับว่าคำพูดคำนี้นะครับเป็นคำพูดที่เป็นการปกครอง เพื่อความยุติธรรม และเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขกับประชาชนคนไทยทุกคนแห่งมหาชนชาวสยาม นะครับไม่เลือกใครคนใดคนหนึ่งไม่เลือกชนชั้นวรรณะไม่เลือกจังหวัดนะครับไม่เหมือนกับนายกรัฐมนตรีบางคนนะเลือกตั้งมาได้เสร็จบอกว่าจะจังหวัดไหนเลือกพรรคเราได้มากเลือกพรรคไหนจังหวัดไหนเลือกพรรคเราทั้งหมดเราก็จะส่งงบประมาณตรงไปจังหวัดนั้นก่อนเออจังหวัดที่ไม่เลือกเรายังไม่ส่งไปนี่เป็นการแบ่งแยกจิตสำนึกสะท้อนชัดเจนว่าแบ่งแยกคนไทยนะครับแต่ว่ากระบวนการที่ผมกำลังพูดท่านผู้ชมครับ ว่ากระบวนการยุติธรรมตรงนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องกระบวนการทางกฎหมายเพียงอย่างเดียว ความยุติธรรมทางกฎหมายหรือกระบวนการทางกฎหมายเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรม ที่บอกว่าเป็นส่วนหนึ่งเพราะอะไรครับกระบวนการทางกฎหมายนี่ท่านผู้ชมครับ เอ่อเขาบอกว่าให้มีเจ้าหน้าที่ในการรักษา ความถูกความผิดนะรักษากฎหมายในเบื้องต้นเรียกว่าพนักงานสอบสวนพนักงานตำรวจนะครับ มีหน้าที่ในการจับกุมผู้ร้าย นะจับกุมสิ่งที่เกิดการกระทำผิดกฎหมาย แล้วหลังจากสอบสวนแล้วว่าถ้าเห็นว่ามีมูลหรือมีความผิดนะครับก็ส่งไปยังพนักงานอัยการ พนักงานอัยการก็ไปกลั่นกรองว่าอันไหนเห็นสมควรว่าถ้าผิดจริงตามที่พนักงานสอบสวนบอกมาก็สั่งฟ้อง ถ้ายังยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งว่าผิดจริงไม่จริงยังอยากขาดหลักฐานอยู่อยากจะได้หลักฐานเพิ่มเติมนะครับก็สั่งให้พนักงานสอบสวนหาข้อมูลเพิ่มเติมสอบเพิ่มเติมเข้ามานะฮะ ถ้าเห็นว่าไม่ผิดไม่น่าจะกระทำความผิด ไม่น่าเชื่อสิ่งที่ตำรวจสิ่งที่พนักงานสอบสวนดำเนินการมาก็สั่งไม่ฟ้องไป นะครับ มันมีกระบวนการแบบนี้ครับและเมื่อไปถึงศาลแล้วนะครับกระบวนการทางศาลเนี่ยนะครับ เอ่อก็จะมีสามศาลนะไอ้นี่ปกตินะครับศาลปกตินอกจากศาลพิเศษที่กฎหมายกำหนดไว้นะอาจจะมีสองศาลอาจจะมีศาลเดียวอันนั้นอันนั้นกฎหมายกำหนดนะครับหรือบางกรณีนี่นะครับกำหนดในรัฐธรรมนูญไว้เลยนะครับโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นะ ท่านผู้ชมครับ กระบวนการตรงนี้ครับเมื่อมาถึงศาลเนี่ยศาลก็พิจารณานะครับไต่สวนสืบสวนสืบพยานเสร็จโจทก์ว่ายังไงจำเลยว่ายังไงนะครับผู้กล่าวหาว่ายังไงผู้ถูกกล่าวหาเห็นต่างเห็นแย้งอย่างไรก็สืบพยานกันไป เสร็จแล้วก็ศาลก็ตัดสินตัดสินเสร็จคู่ความฝ่ายไม่พอใจก็อุทธรณ์ไปถ้าอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ตัดสินแล้วไม่พอใจอีกหรือไม่เห็นต่างกับศาลอุทธรณ์ นะครับหรือเห็นว่าตัวเองเนี่ยนะครับ ยังมีแง่มุมในทางกฎหมายแง่มุมในข้อเท็จจริงที่สามารถที่จะพิสูจน์ความถูกความผิดได้ก็ยังยื่นไปยังศาลฎีกาได้นะครับ เนี่ยครับเรียกว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยเป็นกระบวนการตามกฎหมายท่านผู้ชมครับ นะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกว่าก็ยังมีศาลนะครับบางประเภทนะ อย่างเช่นบางศาลเนี่ยศาลภาษีนะศาลแรงงานศาล ศาลปกครองเนี่ยเริ่มต้นที่ศาลชั้นต้นสุดปั๊บก็ไปศาลสูงสุดเลยครับไม่มีศาลอุทธรณ์นะหรือคดีบางเรื่องนะครับก็ไปที่ศาลฎีกาเลยนะครับเช่นศาลกรณีเลือกตั้งนะครับสสสวนะไม่ผ่านศาลอุทธรณ์หรือกรณีนะครับที่กฎหมายกำหนดไว้เลยนะครับว่าให้มีศาลเดียวเลยนะครับไม่ใช่สองศาลละเช่นกรณีที่ กรณีความผิดของนักการเมืองนะครับ ความผิดทางอาญานะครับเกี่ยวกับคดีของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอย่างนี้เป็นต้น แต่ทั้งหมดเนี่ยนะครับสรุปรวมเนี่ยนะครับผมเรียนกับท่านผู้ชมบอกว่านี่คือกระบวนการที่เรียกว่านะครับกระบวนการทางกฎหมาย เพื่อให้เกิดระบบหรือกระบวนการยุติธรรม แต่ถามว่ากระบวนการการกฎหมายที่เพื่อเกิดความยุติธรรมเนี่ยมันมันเป็น ประโยชน์สูงสุดในการปกครองบ้านเมืองแล้วหรือยัง ไม่ใช่ครับ ประโยชน์สุขของประชาชนคนส่วนใหญ่นั่นคือเป้าหมายสูงสุดของกระบวนการยุติธรรม นะ กระบวนการยุติธรรมเนี้ยจะก่อให้เกิดเป้าหมายสูงสุดซึ่งเป็น เอ่อ เป็นประโยชน์สุขของคนส่วนใหญ่เนี่ยมันยังมีองค์ประกอบตัวอื่นอีกนะครับ เช่นองค์ประกอบของเรื่องคุณธรรมจริยธรรม องค์ประกอบเรื่องเอ่อ ความความถูกความผิดในเรื่องของจรรยาบรรณ นะครับ บางครั้งท่านผู้ชมครับเถียงกันมากพูดกันเยอะในสภาก็เห็นชัดนักการเมืองนี่แสดงออกบ่อยมากนะครับบอกว่าอ้าวก็กฎหมายไม่ได้กำหนดไว้นี่ ไม่ได้ผิดนี่ นะ เมื่อไม่ผิดเนี่ย จะมาบอกว่าผิดได้อย่างไรเอาแน่นอนเมื่อไม่ผิดก็บอกว่าไม่ผิดไม่ได้หรอกแต่กระบวนการบางอีกส่วนหนึ่งในกระบวนการยุติธรรมกระบวนการนี้เรียกว่าท่านผู้ชมครับ เรียกว่าระบบคุณธรรมจริยธรรม บ้านเมืองใดบ้านเมืองไหนท่านผู้ชมครับ ที่ มีกระบวนการที่เขาสามารถเข้าใจเรื่องระบบคุณธรรมจริยธรรมได้สูงหรือมีจิตสำนึกในทางจริยธรรมสูงเนี่ยนะครับบางทีก็ไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องกฎหมาย รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอย่างไร ยังพูดกันเยอะมากนะครับในหมู่นักกฎหมายก็รู้ดีท่านผู้ชมครับ ว่าประเทศอังกฤษเนี่ยเขาไม่มีกฎหมายที่บัญญัติไว้เป็นลายลักษณ์อักษรแม้กระทั่งรัฐธรรมนูญนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันมาอย่างไรสืบทอดกันมาอย่างไรนะครับแล้วคนก็เคารพสิ่งนั้นนะครับ ยึดถือสิ่งนั้น